สวัสดีค่ะ ดร.ศรีกาญจนาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ Youpik to Success นะคะ ก็ มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนสมาชิกที่ยินเสียงศรีการตอนนี้นะคะ แอปพลิเคชันของ Youpik ของเราแค่ช็อปแชร์ชวนก็มีอะไรเกิดขึ้นนะคะสำหรับคำเชิญของดร.ศรีกาญจนาก็คือ 89521 นะคะ ถ้าใครได้รับคลิปนี้ไปนะคะ ท่านก็ถาม รหัสคำเชิญของเพื่อนท่านว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าอยู่กับดร.ศรีกาญจนาคือ 89521 นะคะ Youpik Application คืออะไรนะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ในเครือ Lazada นะคะ สมัครแค่เป็น Youpikker ซื้อสินค้า 1 ชิ้นในกลุ่ม Youpik Choice นะคะ ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านก็จะได้รหัสคำเชิญเพื่อเป็น นักธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ Youpikker นะจะมีหน้าที่การแนะนำการใช้แอปหรือแชร์สินค้าออกไปนะคะ Youpik นั้นเป็นตลาดแบบตรงนะคะ ไม่ใช่ MLM นะคะ ไม่ใช่ Multi Level Marketing นะคะ นั้นการจ่ายค่าคอมมิชชั่นหน่วยจะเป็นบาทเลยนะคะ ที่สำคัญที่สุดคือจัดการชอบมากคือเราไม่ต้องรักษายอดนะคะ คราวนี้มาดูนะคะว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ Youpik นั้นนะคะ เรามีบันไดในการขึ้นค่ะนะ Start up to success ก็คือ อันที่1นะคะบันไดที่1นะคะถ้าท่านอยากมีความรู้นะคะ ท่านก็ต้องเรียนรู้นะท่านทำอะไรก็ตามถ้าง่ายนะกับยากนะง่ายก็คือเราเข้าใจเราทำเป็น ยากคือเราไม่รู้เราทำไม่เป็น ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องมีความรู้ค่ะนะความรู้ทำไงคะก็เรียนรู้นะเรียนรู้จากไหนคะเรียนรู้จากบัสซี่นะคะซึ่งเป็น เรียกว่าเป็น AI อัจฉริยะนะคะซึ่งบริษัททำให้เรานะคะหรือเข้าไปในเรื่องของ Youpik Academy นะคะซึ่งมีหน่วยเรียนเยอะมากมายเลยนะหรือฟังคลิปที่จัดการส่งให้นะท่านก็จะมีความรู้เหมือนกันนะคะดังนั้นทำอะไรก็ตามท่านต้องมีความรู้ เมื่อเรียนรู้เสร็จนะคะ ท่านก็ เข้ารับการอบรมนะปัจจุบันนี้มัน new normal ใช่ไหมคะจัดการก็พยายามทำสื่อนะคะ ส่งให้ท่านถึงบ้านเลยนะคะ ท่านไม่ต้องออกจากบ้าน ท่านเรียนรู้สิ่งสื่อที่จัดการส่งให้นะคะ หรือผู้นำส่งให้เนี่ยท่านก็จะมีความรู้นะคะ ท่านต้องผ่านการเรียนรู้อบรมนะคะได้รับการแบ่งปันจากผู้รู้นะคนที่เดินเดินนำหน้าท่านมานะคะ ก็สามารถแบ่งปันถ่ายทอดไปนะคะ instruction ก็คือเรื่องของการแนะนำนะคะ ได้รับคำแนะนำหรือท่านจะเริ่มเรียกว่า เป็นครูนะคะเพื่อเป็นครูสอนคนอื่นนะคะ instruction คือให้คำแนะนำนะคะเป็นครูเป็นผู้ถ่ายทอดทั้งหลายนะ practice ก็คือท่านได้ผ่านการกระทำตัวเองคือลงมือปฏิบัติจริงนะคะถ้าท่าน เรียนรู้แล้วไม่ลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยท่านก็จะไม่รู้ว่าปัญหานะคะหรือประสบการณ์ตรงนั้นเองนะคะ อันนี้คือบันไดนะคะในการเรียนรู้เพื่อสู่ความสำเร็จนะคะ เรามาดูคำว่า success นะคะ success นั้นย่อมาจากตัว S ตัวแรกคือ self ก็คือตัวเราเองนะคะ ต้องเริ่มที่ตัวเราค่ะนะเราอยากได้รายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ตัวเราเองต้องมีความรู้ก่อนนะ เราถึงจะ ทำงานได้นะ U ก็คือ using technology and technique ก็คือปัจจุบัน new normal นะคะ โลกเปลี่ยนไปแล้วค่ะนะคะ เราไม่เดินในห้างนะคะ เราใช้วิธีการไง ซื้อของออนไลน์กันนะคะ ถ้าเราทำงานนะคะเราก็ต้องใช้เทคนิคประสบการณ์ที่เรามีมาในอดีตนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ตัว C ก็คือย่อมาจาก cooperation นะก็คือการ ประสานงานนะคะกับ หน่วยงานองค์กรของเรานะคะหรือ change ก็คือการเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะอันดับแรกคือถ้าเราเปลี่ยนความคิดสักนิดชีวิตจะเปลี่ยนทันทีเลยนะคะต่อไป C ต่อไปคือ control นะคะ control คือการควบคุมนะอารมณ์สังคมแล้วก็แต่นะคะ control องค์กรของเรานะคะเนี่ยต้องมาใช้งานนะคะ E คือ enjoyment คือมีความสนุกสนานนะ efficiency ก็คือมีประสิทธิผลนะ experience ก็คือประสบการณ์นะยิ่งคุณออกตลาดเยอะๆทำเยอะๆบ่อยๆนะคุณก็จะเกิด expert คือความเชี่ยวชาญเองนะคะ S คือ smile นะใครอยู่กับเราก็มีความสุขนะร่าเริงแจ่มใสทำสนุกสนุกนะคะ social ก็คือสังคมที่เรามีอยู่นะคะใช้สังคมที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์เพื่อนเราญาติเราซึ่งเขายังไม่รู้ว่า Youpik คืออะไรไปบอกเล่าให้เขาฟังเขาก็จะเป็นไงคะเขาก็จะ โหลดแอปนะคะซื้อของนะคะแล้วขยายองค์กรช่วยเรานะ solving problem ก็คือแก้ไขปัญหาค่ะปัญหาไว้ให้แก้ปัญหาไม่ได้ไว้ให้ปวดหัวนะคะ self ก็คือในเรื่องของการเรียกว่า ทำงานนะคะ ร่วมกับคนอื่นได้รายได้นะคะแล้วคือ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเองนะคะก็คือเรื่องของ ทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะแล้วก็ลงมือทำนะเราถึงจะเห็นเนื้องานออกมาเป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะบันได3ขั้นสู่ความสำเร็จค่ะนะคะ อันดับแรกนะคะท่านต้องกล้าจะฝันนะคะ Big Why นะคะฝันว่าเราอยากมีรายได้นะคะสักเดือนละแสนท่านลองคิดซิว่าถ้าท่านมีรายได้เดือนละแสนนะคะท่านชีวิตครอบครัวท่านจะมีความสุขไหมคะ ต่อไปอีกนะอาจารย์ศิการเนี่ยฝันถึงระดับเดือนละล้านนะคะซึ่งตอนนี้นะคะมีคนทำได้แล้วที่ Youpik นะคะมีคนทำได้แล้วงั้นเราก็น่าจะทำได้นะคะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะนั้นต้องฝันนะคะฝันสูงไว้นะคะถ้ามันลงมาก็ไม่เป็นไรนะสมมติมันฝันเราฝันว่าเดือนละล้านแล้วมันเหลือแค่เดือนละแสน2 แสน 3 แสนท่านว่า happy ยังคะนะคะนั้นต้องกล้าฝันนะคะอันที่2คือตั้งเป้าหมายนะคะตั้งเป้าหมาย target นะ target set ก็หมายความว่า เรามี background ยังไงนะคะถ้าเรามี background เป็นอาชีพครูนะคะแล้วก็คงไปเชิญเพื่อนครูถ้าเราเป็นอะไรนะอาชีพอะไรก็ตามนะเราก็ไปหาเพื่อนของเราอย่างเรานะตั้งเป้าหมายไว้ว่าเรานะใครคือกลุ่มเป้าหมายเราแล้วเราจะมีได้เท่าไหร่จากการทำตรงนี้นะคะอันที่3คือคุณต้องลงมือทำนะคะมาช้ามาเร็วไม่ใช่ปัญหาค่ะนะคะมาเร็วแต่ไม่ลงมือทำนะคะ แต่ถ้ามาช้าลงมือทำทันทีคุณสำเร็จแน่นอนค่ะตรงนี้นะคะนี่คือบันได3ขั้นสู่ความสำเร็จนะคะ คราวนี้ทฤษฎีความสำเร็จของอาจารย์ศรีการจะมี A เท่ากับ R ค่ะ A คือ action คือการกระทำ R คือ result คือผลลัพธ์นะในอดีตที่ผ่านมานะคะคนรุ่นของอาจารย์ศรีการนะคะเรียกว่าเล่นรุ่น baby boomer นะคะเรียนหนังสืออย่างเดียวค่ะนะคะเรียนโดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อจบแล้วนะคะ เราไม่เคยเราจะเลือกอาชีพอะแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าอาชีพนั้นๆเนี่ยผลตอบแทนเท่าไหร่เรารู้ว่ารักอาชีพเราอยากเรียนทุกคนก็จะมีอาชีพหลากหลายหมดเลยนะคะงั้นคนสมัยเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่คะ40ขึ้นไปดีกว่านะคะ40ขึ้นไปนะคะก็จะเลือกอาชีพก่อนเลือกรายได้ถูกไหมคะนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยคนรุ่นใหม่เขาไม่เอาแล้วค่ะนะเขาจะเลือกรายได้ก่อนอาชีพ งั้นจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่เป็นไงคะจะเป็นนายตัวเองนะเป็นอะไรคะเป็น owner นะเป็นเจ้านายตัวเองนะเหมือนเราทำ Youpik นะคะเราเป็นเจ้านายตัวเองนะคะตอนนี้เราทำธุรกิจที่เป็นไงลงทุนน้อยมากใช่ไหมคะสิ่งที่ผ่านมาในอดีตก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เหมือนจักริการรับราชการมา38ปีนะคะก็เราไม่สามารถแก้ไขได้แต่หลังเกษียณแล้วนะคะเรามีชีวิตที่เลือกได้งั้นจักริการก็ตั้งเป้าหมายว่าจักริการตั้งผลลัพธ์ค่ะทำงานใครก็ได้งั้นจักริการจะเปลี่ยนงานมาบ่อยมากเพราะอะไรเพราะถ้าไม่ใช่แล้วก็จะ next ทันทีเลยนะเมื่อ next เพราะอะไรเพราะไม่อยากเสียเวลากับที่ผ่านมานะเพราะเราเสียเวลากับราชการมา3กับ40ปีเนี่ยเราพอแล้วเพียงพอแล้วนะคะงั้นต่อไปนี้เนี่ยอะไรก็ตามที่ไม่ใช่งานที่เราคิดว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเรานะคะเราก็จะ next ทันทีเลยนั่นจัดการดูผลลัพธ์เป็นหลักนะคะจัดการตั้งผลลัพธ์ไปค่ะนะคะรายได้จัดการต้องที่อยากได้นะคะเดือนละล้านท่านฟังอาจจะเวอร์นะคะจริงๆไม่ได้เวอร์หรอกค่ะนะเพราะว่า ยิ่งนานวันนะคะองค์กรใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยแผนรายได้ที่บริษัทตั้งไว้นะคะมันถึงแน่นอนค่ะเพราะตอนนี้ก็มีคนได้แล้วเดือนละล้านนะคะ จัดการตั้งเป้าว่าเดือนละล้านต่อเดือนค่ะนะและต้องเร็วทันคนที่เรารักได้ใช้คำว่าคนที่เรารักหมายความเรายังมีคุณพ่อคุณแม่ไหมคะนะคะเรายังมีคุณพ่อคุณแม่เรายังมีลูกหลานนะที่ยังลำบากอยู่ใช่ไหมคะถ้าเราสำเร็จเนี่ยเราสามารถช่วยเขาได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งเป้าหมายสูงนะคะเราต้องเป็นผู้นำ ที่เป็นผู้นำที่ไม่ใช่ผู้นำธรรมดาผู้นำภาษาอังกฤษคือคำว่า leader ถูกไหมคะแต่อันนี้ core leader หมายความว่าเป็นผู้นำหลักนะเป็นผู้นำหลักก็คือหัวหน้าเขาเองนะคะผู้นำหลักนะคะเขาบอกว่าคนที่เป็นผู้นำหลักนั้นต้องมี3ข้อนี้ค่ะอันดับแรกนะคะคุณต้องตั้งตัดสินใจสำเร็จแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะไม่ใช่โอ้ยวันนี้ไม่เอาแล้วฝนตกฟ้าร้องไม่เอาแล้ววันนี้ขี้เกียจอะไรอย่างนี้นะคะคุณต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจถ้าคุณสำเร็จแน่นอนนะคะตัดสินใจสำเร็จแบบไม่มีเงื่อนไขจัดการเนี่ยตัดสินใจสำเร็จแบบไม่มีเงื่อนไขถ้าอะไรที่ว่าใช่ทำทันทีเลยนะคะ อันที่2คือลงมือทำแบบมืออาชีพคำว่าลงมือทำแบบมืออาชีพก็หมายความว่าเรามีความรู้ที่สามารถจะถ่ายทอดได้ถามว่าทำไมเราต้องเรียนรู้เรียนรู้เพื่อไปเล่าให้คนอื่นฟังเรียนรู้เพื่อถ่ายทอดเพื่อสอนคนไงคะ นะคะเรากำลังจะสอนคนถ้าเราเปรียบเทียบแพลตฟอร์มของ Youpik มันคือเครื่องมือใน การตกปลานะคะแต่เราต้องสอนให้เขาตกปลากินเป็น หมายความว่าแค่เราให้เครื่องมือไปปุ๊บเขาไปเหนือไปใต้ไปจังหวัดไหนเขาสามารถที่จะชวนคนนะทำ Youpik ตลอดเวลาเลยโดยที่ไม่เดือดร้อนเรานะคะงั้นการศึกษาก็เรียนรู้นะทำอย่างมืออาชีพนะคะจากนั้นเป็นไงคะอย่าเช้าชามเย็นชามค่ะลงมือทำทันทีไม่ต้องมีใครกระตุ้นเรานะจัดการเนี่ยทำงานแบบสม่ำเสมอเลยนะคะแต่เนื่องจากว่าจัดการเนี่ยเป็นอาจารย์มาก่อนดังนั้นเนี่ยก็ห่วงใยเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆเดินตามมาว่าเราไม่อยากให้เขาเสียเวลาเราก็ทำสื่อออกมานะ support ทุกคนนะคะดังนั้นใครก็ตามที่เป็นทีมงานดร.ศรีกาญจนานะคะท่านก็จะไม่เหนื่อยมากจัดการ จะทำสื่อตลอดเวลาเลยนะคะแต่ถ้าตรงไหนที่คิดว่าไม่ได้นะถ้า request ขอมานะคะบอกผู้นำมานะคะจัดการจะรีบทำให้ทันทีเลยนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูนะคะว่าถ้าเราอยากสำเร็จนะใน Youpik นั้นนะคะเรามี 6 ขั้นตอนความสำเร็จ ข้อที่1นะคะท่านต้องสมัครเป็น Youpikker ก่อนนะคะถ้าท่านอยากมีรายได้นะคะเขาบอกว่าคุณจะมีรายได้นั้นคุณต้องเป็น Youpikker ซื้อสินค้า Youpik Choice 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะขั้นต่ำ499 บาทนะคุณคิดดูซิ499 บาทนะคะเป็นหุ้นส่วนกับ Lazada เป็นหุ้นส่วนคุณแจ็คหม่านะมันมีที่ไหนในโลกนี้มั่งนะคะแพลตฟอร์มก็โหลงทุนมหาศาลเลยนะคะอาจารย์ศรีการบอกเลยค่ะว่าแพลตฟอร์มนะคะออนไลน์ที่สมบูรณ์ที่สุดณชั่วโมงนี้อาจารย์ศรีการยอมรับว่า Youpik โอเคเลยนะคะข้อ 2 คือคุณตั้งเป้าหมายผลลัพธ์เห็นไหมคะอาจารย์ศรีการตั้งเป้าหมายผลลัพธ์ว่าเดือน1 ล้านบาทท่านลองคิดซิว่าถ้าท่านมีได้เดือน1 ล้านบาทเข้าในกระเป๋าอะ เราอยากจะตายกันไหมเราอยากจะอยู่กันไหมใช่ไหมเราอยากจะมีอายุยืนแน่นอนถูกไหมคะเพราะอะไรเพราะเราอยากบริหารจัดการเงิน1 ล้านบาทเดือนเงินเก่า1 ล้านบาทใช้หมดเลยเงินใหม่มาอีกแล้วนะคะนี่คือความสุดยอดของ Youpik นะคะข้อ 3 คือนะคะท่านมีคนมีญาติพี่น้องเยอะแยะมานะคะท่าน list รายชื่อเลยค่ะนะคะนี่ญาติเราฝ่ายสามีนี่ญาติเราฝ่ายเรานะคะมีเพื่อนมีญาติ list รายชื่อดึงมือถือออกมาค่ะดึงโทรศัพท์มือถือออกมานะคะจากนั้นคุณก็ทำการนัดหมายนะถ้านัดหมายหมายว่าเราออฟไลน์แต่จัสิการนะทำงานออนไลน์จัสิการเนี่ยแทบจะไม่ออกจากบ้านเลยตอนนี้นะคะออนไลน์หมดเลยค่ะจัสิการใช้คลิปเปิดใจคนนะคลิปเปิดใจคนนะไปถามดูถ้าใครไม่รู้จักนะคะถาม upline ของท่านนะผู้แนะนำของท่านนะคะว่าคลิปเปิดใจคนที่จัสิการพูดถึงนี่คืออะไรนะคะจัสิการทำให้เรียบร้อยแล้วนะมีข่าวดีมาบอกจะมี4คลิปนะคะแค่คนเขารับตรงนี้ปุ๊บเขาจะมีความรู้ Youpik ประมาณ 60% ละนะที่เหลืออีก 40% เราตามไปนะคะ follow นะกิจกรรมเรานะคะแล้วให้ข้อมูลตอบคำถามให้ผ่านปุ๊บเขาโหลดแอปสมัครเองทุกอย่างเลยนะถ้าเขาทำไม่ได้เราก็พาเขาโหลดนะคะพาเขาโหลดโดยการคุยไลน์กันแล้วก็ทำงานด้วยกันได้เลยนะคะข้อ 4 คือสปอนเซอร์คือชวนคนนั่นเองนะคะคอนเซปต์ของ Youpik คืออะไรคะ คืออะไรคะช็อปใช่ไหมคะช็อปแชร์ชวนนะช็อปแชร์ชวนนะคะนะชวนเพื่อสร้างองค์กรไงคะนะคะจากนั้นติดตามพาคนเข้าระบบกิจกรรมนะคะเรามีห้องใช่ไหมคะห้องเล็กห้องใหญ่ห้องเยอะมากมายเนี่ยพาเข้าห้องนะคะในห้องแต่ละห้องนะที่สื่อการอยู่ด้วยเนี่ย จะข้อมูลจะอยู่ในโน้ตหมดเลยดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปในโน้ตนะคะเยอะแยะมากมายเลยระดับผู้นำเนี่ยนะคะจะอยู่กับจัสิการใน อยู่ห้อง Youpik World นะคะแล้วก็เขายังมีห้องส่วนตัวอีกนะแล้วบางห้องเนี่ยได้มีการเชิญจัสิการเข้าไปจัสิการก็จะแบ่งปันอะไรที่ใหม่ปุ๊บจะส่งให้ทันทีเลยนะคะแล้วทำงานเป็นทีมค่ะนะคะจำไว้เสมอนะคะว่าทำงานระบบเครือข่ายนะคะเราใช้ connection ในการทำงานเนี่ยนะเราต้องทำเป็นทีมค่ะเราทำงานคนเดียวไม่ได้ one man show ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยคนที่เดินตามเรามาทำยังก็ได้ให้เขามีความรู้เหมือนเราที่สุดเลยนะเป็นสำเนาสีการ1สีการ2เต็มพื้นที่หมดเลยอย่างนี้นะคะรับรองฮะนะ ท่านและจัสิการเนี่ยสบายแล้วนะคะ จากนั้นเป็นไงคะ เราต้องเรียนรู้อะไรบ้างอันดับแรกคือ ความเป็นมาของ Youpik Application คืออะไรนะสื่อบริษัททำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในบัสซี่ก็มีนะคะ วิธีใช้แอป Youpik ทำยังไงนะคะ แผนรายได้ง่ายมากเลยที่นี่นะคะนะเราสมัครซื้อสินค้า Youpik Choice 1ชิ้นเป็น Youpikker นะคะ แนะนำคนมาซื้อ Youpikker เป็น Youpikker 20 ชิ้น เราเป็น Super Youpikker แค่นั้นเองนะคะ แล้วต่อไปคือมีคนอยู่ใต้สายงานเรา 500 คน เราก็เป็น Ultimate Youpikker นะคะ จากนั้นเข้ากิจกรรมกลุ่มนะคะ เข้ากิจกรรมเพื่ออะไร เพื่อให้เรามีความรู้นะคะ อย่างน้อยเช้าขึ้นมานะคะ ท่านก็ไปเปิดดูว่าไลน์เพื่อนที่ส่งมานะ อัปเดตข้อมูลตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารของบริษัทนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จนะที่ต้องการสำเร็จใน Youpik นะคะ ท่านต้อง action ตรงนี้ค่ะนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้มาคือท่านจะมีได้เดือน1 ล้านบาทนะทันคนที่ท่านใช้นะก็ท่านต้องเป็น core leader อันนี้คือเรียกว่าโมเดลนะคะ ความสำเร็จของการทำ Youpik ที่จัสิการได้ออกแบบไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆฟังเสร็จนะทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็เดินตามที่จัสิการวางไว้คือ ตั้งเป้าหมายค่ะ อยากได้เท่าไหร่ตั้งเป้าหมาย แล้วลงมือทำทันที หาความรู้ลงมือทำทันที ไม่ได้ถามผู้นำไม่ได้ถามผู้นำนะผู้นำไม่ตอบถามหาจัสิการได้เลยนะคะ ยินดีช่วยทุกคนนะคะ อันนี้คือความสำเร็จอันหนึ่งถ้าท่านเป็น Youpikker นะคะแนะนำคนที่ 20 คนมาได้ปุ๊บท่านจะเป็น Super Youpikker นะจัสิการก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น Super Youpikker เรียบร้อยแล้วนะคะ อนาคตก็คือจะเป็น Ultimate Youpikker นะซึ่ง Ultimate Youpikker คือมีคนอยู่ใต้สายงาน 500 คนเนี่ยซึ่งจัดการมองว่าจัดการตั้งเป้าหมายว่า น่าจะสำเร็จนะภายในปีนี้นะคะ น่าจะได้ 500 คนนะแล้วปีหน้าก็ว่าอีกทีหนึ่งนะคะเป็นต้นนะคะเบื้องต้นเอาเป้าหมายต่อไปคือUltimate ก่อนนะคะ อันนี้คือทั้งหมดนะคะที่จัดการตั้งใจนะนำมาบอกเพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆที่เป็นสมาชิกทีมงานดร.ศรีกาญจนานะคะ โอกาสดีๆไม่มีมาบ่อยค่ะ โอกาสไม่เลือกเรา แต่เราเป็นผู้โอกาสนะคะสำหรับวันนี้ขอนำเสนอที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ